สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพามาชมฟักแฟงนะคะ ที่ปลูกไว้หลังบ้านนะคะ ฟักแฟงของเราก็คือมีเถาเดียวนะคะ ซึ่งก็ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นผลผลิตรอบที่2นะคะ ซึ่ง ให้ผล ออกดอกรอบที่2นะคะ หลังจากที่เราเก็บลูกแก่ไปแล้วนะคะ แต่ก็จะมีอยู่ในค้างในร้านนี่ค่ะ ประมาณ1ลูกเนาะ ที่เขายังไม่ร่วงนะคะ ตอนที่ร้านเราหักโค่นนะคะ ตอนนี้ก็ได้ผลผลิต10กว่าลูกนะคะท่านผู้ชม รอบที่2นี้ก็คือจะได้เยอะกว่ารอบแรกนะคะ แต่ว่าชุดที่2นี้นะคะ จะลูกเล็กแล้วก็ สั้นกว่ารอบแรกชุดแรกค่ะ แมลงวันทองก็มาเจาะไม่ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ผิว ฟักแฟงนะคะ ก็คือแข็งแล้วนะคะ เพราะว่าเราคลุมถุงไว้นะคะท่านผู้ชมไม่งั้นก็จะมีรอยแมลงวันทองต่อยนะคะ ก็คือเราป้องกันตั้งแต่ลูกเขายังอ่อนๆผิวอ่อนๆนะคะ พอผิวเริ่มแข็งนะคะ แมลงวันทองเจาะไม่ได้แล้วเราก็แกะออกนะคะท่านผู้ชม แล้วก็พอดีลูกเขายาว ติดถุงแล้วนะคะ ถุงก็คือเล็กไปเลยนะคะ เราก็เลยแกะออกเนาะ นี่ค่ะก็จะได้ผลผลิตนะคะ ตอนนี้ก็ สามารถตัดไปทำอาหารได้แล้วนะคะท่านผู้ชม